มามือนี้พ่อปันฟ้าผ้าโป่งบาดลงใส่ในเดือบานเออ เออ และทั้งสนมเสนาบอกอีนางว่ามีเรื่องบอกอีนางเอ้ย ว่ามี เรื่องเออ
เอสีไหมคะ
แม่นยังไม่น้อง
เกิดเรื่องไงเลยไหมคะเอสีตอนนี้ไหมคะ
แม่นเรื่องยังไม่น้อง
เกิดเรื่องข้อขาดบาดตายเลยไหมคะ
กระเบื้องหนามูเจ้าแต่ละคน มีแต่พูดตื่นเต้นหนาตื่นหนาท่วงมาแบบนี้ว่ามีเรื่องเป็นไปเพราะใดดอก
ว่าหนาตื้อหนาทุนใหญ่เพสีตอนนี้ซีกุมารเฮสีเอาแส้หายลองหน้าไปน่ะยังมีชีวิตครบบ้านทุกคนเลยไหมคะ
แม่นเพคะแสดงว่ามันบ่ทันได้ตาย
นั่งก็ตายไหมคะ
เอามาซะ ไปเฮ็ดจังไหนมันจังบ่ตาย ฮะ
มเหสีให้ข้าพเจ้าเอาลองน้ำไปซื้อๆในพระเจ้าค่ะ
โอ๊ย ไอ้คนไปลองกันจะเป็นซื้อแห้งเนาะ
ไม่ก็ห้องแม่แม่แม่
ไปหยังก็มาบีบคอมันตายนะนะ
ข้าพเจ้าอยากมันเจ็บแล้วเนาะ
โอ๊ย
ก็ได้ไปถีบไปซื้อพระเจ้าค่ะหามันโตเอาเองพระเจ้าค่ะ
บ่ได้บ่ได้ แบบนี้บ่ได้ปล่อยไว้บ่ได้แท้แน่นอนเลย ถ้าเรื่องนี้หูหอดไผนะมันไปแท้แน่นอนเลยแม่นไปคะ เก็บไว้บ่ได้เอาจังซี่ วางแผนรอบสอง
ตามมาไหมคะ
เรื่องนี้ต้องให้สำเร็จนะอามาสร้าง แม่นุ่ม
เพคะ
สนมอามาต เอาจังซี่ ให้พวกเจ้าเนี่ยไปซื้อขนมมา
เพคะ
แล้วก็เอายาพิษใส่ขนมให้พวกมันกิน
หมายความว่าแต่พวกของฉันนี่เอายาไปเบียดให้หน่อยสี่คนเนี่ยตายไปแล้วเป็นบอยไหมคะ
แม่นแล้ว เอาขนมใส่ยาพิษไปเบื่อพวกมันให้พวกมันตาย แล้วก็ห้ามปากห้ามเบ้านะ ขั้นเรื่องนี้นะแพงพ่ายออกไป พอดหูผู้ใดเนี่ย ขันเกิดเรื่องใหญ่มากเนี่ยหมูต้องตายกันหมดหมูแท้แน่นอนเลย
แม่แล้วไปคะ
ซัวซัวอีกแล้ว
เกิดยัง เอาจังสิ ป้าไปจัดการเรื่องที่เราบอก ขั้นเสร็จสับเรื่องนี้เรียบร้อยเมื่อใดแล้ว ให้หมูเจ้าเนี่ยมารับรางวัลกับเราอย่างสวยๆงามๆไปเลย
เอสี เอสี ดีดีไปคะรางวัลกระได
มันอย่างไม่เอา
แต่ว่า รอบบังหันเฮสียังว่าเห็นบอกความฉันเลยไหมคะนั่งข้างไหมคะเฮสี
เอาบ่
แม่นแบบพระเจ้าค่ะ
แม่นะ เราเรื่องบ่
เอาจักหน่อยไงพระเจ้าค่ะ
ส่งมาเรื่องไหมคะ
ว่าเป็นหยังเอาเธอเดียวก่อนไงไปเลย
ก่อนจะใหญ่โตๆเลยบอกไหมคะ
แม่นแล้ว ก่อนใหญ่โตๆไปเลยไปป้าไปจัดการเพื่อเป็นการมาเสียเวลาเราเสียเราฟังข่าวอยู่บอกนี้ไปกันเลยจวดจาดฟาดบึ้งค่ะอาจารย์เตย
ลิษยาคือไฟหอนเผาจีอยู่ในใจบ่ฟังเอ๋ยถูกผู้ใดบอกเป็นสุขถูกทวีสุขแท้ อัคคีว่างแหวนลายห่วงทำไว้คนอื่นฝืนศีลธรรมพระเจ้าบ่ยอมเข้าใส่ใจ
วันไหน